แสดงออกในด้านภายใน เพราะทุกคนก็ต้องมีเครื่องยึดถือเป็นสรณะ แม้แต่พระเจ้าพระสงฆ์ก็ยึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ฆราวาสญาติโยมก็นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำนองเดียวกัน ตลอดจนถึงผู้ที่มีคุณทั้งหลายแหละ แก่บิดามารดาญาติพี่น้องผู้ที่มีคุณ ถ้าผู้ใดรู้จักบุญคุณของผู้อื่นซึ่งได้ทำให้แก่ตนแล้ว เป็นผู้มีกตัญญูกตเวที อันนี้เพิ่นถือว่าประพฤติปฏิบัติตาม ธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์ เพราะทุกคนที่เกิดขึ้นมาในโลก ก็วิ่งเต้นหาสรรพสิ่งต่างๆในสิ่งที่มาบำรุงตัวเอง เรียกว่าหาที่พึ่งเหมือนกัน หาที่พึ่งในด้านวัสดุของของเงินทองทรัพย์สินร้อยอันพันประการ ทั้งวันทั้งคืน แต่บางคนก็เลยเถิดไปบริเกี่ยวของอย่างอื่น แต่อีกพวกหนึ่งผู้ที่มีปัญญาน้อยหนึ่ง ก็ระลึกถึงคุณงามความดีหรือที่เรียกว่าเป็นสรณะอันที่พึ่งภายใน ได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือในด้านพระพุทธศาสนานี่แหละ เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นที่พึ่งในด้านทางจิตใจเฮา เฮาสิพยายามหาแต่พึ่งทางนอกได้แก่เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆอย่างเดียว ก็ได้ในระยะชั่วปัจจุบัน ถ้าหากร่างกายนี้ สลายไปตามวิถีของสังขารแล้ว ก็ของทั้งหลายเหล่านั้นมันก็อยู่ ประจำโลกอยู่ตลอดกาล การในส่วนคนงามความดีจะเกิดขึ้นในด้านภายใน ได้แก่ศีลธรรม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคน แม้แต่พระพุทธองค์ เพิ่นที่มี ทรัพย์สินข้านบริวารมากมายกายกองได้เป็น พระเจ้าแผ่นดินกำลังจะได้เป็นพญาจักรพรรดิธิราชอยู่ภายในหกเจ็ดวัน แต่แล้วพระองค์ก็เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย พยายามออกประพฤติปฏิบัติ สู่มหาภิเษกสกรมบวชเป็นภิกษุ <coughs> ประพฤติปฏิบัติธรรมะเพื่อจะเอาจิตใจของตนให้เกิดความบริสุทธิ์ผุดผ่อง คือพระองค์พระได้มองเห็นแล้วว่าโลกทั้งหลายแหล่ ในด้านจิตวิญญาณ ซึ่งวิ่งวนอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ในภพภูมิต่างๆบ่มีที่จบสิ้นไปกันอยู่ตลอด จะกลับจะกันก็ไปกันอยู่สั้นบ่มีบอนอยู่บ่มีบอนเศร้า เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวตายยุ่งเหยิงมาจะกลับจะกัน นับอนันตนัยนับอสงไขยบ่ได้ ฉะนั้นเพิ่นมองเห็นกองทุกข์ใหญ่อดีตจะเป็นภัยใหญ่ของโลก ก็หาวิธีการที่จะฝึกหัดจิตใจของเฮานี่แหละ ให้รู้ถึงความเป็นจริงในสรรพสิ่งต่างๆสิ่งมาพัวพันอยู่ในจิตใจ ว่าสิ่งไหนควรละสิ่งไหนควรบำเพ็ญ สิ่งไหนสิ่งใดควรกระทำให้มันเกิดมันมีขึ้นให้มาก สิ่งไหนควรลดละให้ห่างไกล เป็นหน้าที่ของทุกท่านที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ประพบ พบพระพุทธศาสนาในชาติหนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีโชคลาภใหญ่โตที่จะเกิดมาเป็นผู้เป็นคน มีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจครบครันหมด นี่เรียกว่าเป็นบุคคล ในรูปประพันธ์สันฐาน เป็นลักษณะชนิดหนึ่งสมควรพระที่ประพฤติปฏิบัติธรรมมาได้ แต่อีกด้านหนึ่งในด้านจิตใจนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่ หากจิตใจบ่เกิดศรัทธามัวเมาลุ่มหลงไปตามเหตุการณ์ทั้งนอก ก็ไปกันจะกลับจะกันวนไปวนมาอยู่คนเดียววัฏฏะ พอมี วัฏฏะหมายความว่าวน วนไปโยงสั่นทั้งเกิดทั้งตาย วนว่ายโยจะกลับจะกันมาแล้วถมแผ่นดินจนใหญ่โต สูงขึ้นเรื่อยๆแต่แล้วมีที่การที่จะเดินไปสู่ความสุขยิ่งกว่านี้ พระพุทธองค์เพิ่นมองเห็นแล้วจึงได้สั่งสอนไว้ ให้แก่บรรดาผู้ที่เกิดสุดท้ายภายหลัง คือเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยเป็นสื่อเป็นนามธรรม เฮามองบ่เห็นมันไม่รู้ แต่แห่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าหมู่ในชีวิตของเฮา หากจิตวิญญาณคือความรู้สึกอันนี้ออกจากร่างไปแล้ว ไอ้ร่างกายอันนี้มันมีความหมายเลยถิ่มอยู่ในกระโยงท่านแหละ ซ้ำท่อนไม้ท่อนพื้น ก็เรียกว่าคนตายเอาไปเผาก็บ่ห้องบ่ข้าง จะตาคิดใจออกจากร่างไปแล้วไปอย่างนั้น ฉะนั้นเราต้องมาฝึกหัดว่าคิดใจเนี่ยตัวใหญ่กว่าหมู่ในร่างกายของเรา เรียกว่าเป็นพญากิติราชครอบครองอยู่ใน เมืองปัญจเนี่ย มาปัญจนครก็ได้อยู่ในเมืองขันหาเนี่ย ถ้าหากพอสนใจวิ่งเต้นหาจะในสิ่งที่เราต้องการอย่างว่าแหละ มันก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ก็มีว่าเป็นประโยชน์ก็มีแยกเลยเป็นสองอย่าง อย่างหนึ่งเป็นทรัพย์สมบัติภายนอกอย่างเขาจะหากันอยู่ทั้งวันทั้งคืน อย่างหนึ่งเรียกว่าทรัพย์สมบัติภายในคืออริยทรัพย์ สองอย่างนี้อันใดจะได้น้อยได้หลาย ความจริงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องหาให้ได้ทำให้ได้สร้างให้เกิดให้มีขึ้นในตัวเองได้มากเท่าไรยิ่งดี พอสำคัญว่าได้ไม่ได้ทั้ง ที่เป็นศีลธรรมเป็นสมาธิ <coughs> ทรัพย์สมบัติภายนอกทุกอย่างอะ แล้วคราวนี้ทรัพย์สมบัติภายในก็พยายาม สร้างให้มีขึ้นได้น้อยได้หลายเท่านี้ก็ยิ่งดี ไอ้ตัวในนี่แหละเป็นผู้ที่จะทรง เป็นเสบียงเป็นเครื่องสนับสนุนส่งเข้าไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ สิไปสู่ภพใดก็จะขึ้นอยู่กับทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในใจเขานี่ ภพของโลกหรือภูมิของโลกหรือว่าโลกของจิต เฮาอยู่อย่างนี้เรียกว่ามนุษย์โลก ถ้าต่ำไปกว่านี้ อันนั้นได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายเรียกว่าอบายโลก ได้แก่นรกพวกเปรตอสุรกายกำเนิดสรีระฉานนี่สี่ภูมิใหญ่ๆก็ยังมีเต็มแผ่นดินอยู่ยังเขาเห็นกันนี่แหละ ทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ก็ ในดินในร้อนมีปีกบ่มีปีกมีขาบ่มีขาหลายต่อหลายกันยุ่งเหยิงกันอยู่ อันเมื่อนี้เขาก็พวกเรานี่เขาต้องการอย่างว่าเป็นมนุษย์คือกันกับเขา แต่ยังบ่ทันมีโอกาสก็ว่ากันไปเสวยคำไปตามเรื่อง บางผู้บางคนก็พอได้เกิดมาเป็นคน เป็นคนเนี่ยก็เป็นคนว่าสมบูรณ์แบบก็มี หูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดง่อยเปี้ยเสียขามีโรคภัยไข้เจ็บหน้านับประการ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเฮาอย่างเดียว จิตใจเป็นคนสร้างมาเอง มีคนโรคน้อยเป็นเป็นผู้ที่ไม่โรคน้อยโรคหลายๆตายแต่เล็กแต่น้อยตายมาจะได้ขั้นออกมาบ่ทันพระจักวันตายกันไป ยังมีโรคประจำอยู่ตลอด ปัญญาปัญญาก็มี เป็นคนโง่เขาเบาปัญญาละอันพันอย่างสิ่งเหล่านี้ใจเป็นผู้สร้างเอง สร้างมาแต่ปุเรกชาติเรียกว่าบุญเก่าหรือบุพเพกชาติ บาปเก่าหนหลังนำมาสนอง อันนี้ก็เรียกคือโลกมนุษย์ของเขา แต่ผู้ต้องการไม่อยากอยู่ในโลกมนุษย์จะขยับไปสู่โลกขั้นสูง อย่างในชากามาพจรสวรรค์หกชั้น นับแต่ชั้นตาตูมขึ้นไป พวกเรานี่สบายไม่ต้องวิ่งเต้นหากิน มีผู้นิมิตให้กินสบาย อยากได้อะไรก็ได้รถ อันนี้ก็พวกอายุยืนกว่าเฮาดี แต่ว่าชั่วสั้นนี่ก็ยังวนลงมากลับลงมาเกิดมาตายอีกคือเก่า ผู้บ่ต้องการอยู่สั้นนี่ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมหลายได้อีก ก็ได้ขยับไปสู่ขั้นสูงขึ้นสู่พรหมโลก คือจังเขา ก็เทียบมาทางโลกเขากับผู้ว่าไม่เงินหลายก็ได้ขี่รถไปพอดกรุงเทพ ผู้เพิ่นหลายก็เอาคือเครื่องบินไปประเทศนอกรอบโลกก็ยังได้ ใครๆก็เป็นทรัพย์สมบัติภายในหลาย ถ้าหากไปโยขันพรหมโลกหรืออรูปภพแล้วยังบ่พอ ก็พยายามยกระดับจิตใจไปอยู่หูนอย่างพระพุทธองค์หรือพระอริยเจ้า เพิ่นเรียกว่าโลกุตตรโลก คือพระนิพพาน นี่ไปได้เบิดโลกแล้วนี่เป็นโลกที่อยู่ของจิต ผู้ใดต้องการอยากนำจิตไปสู่โลกแล้วใดก็ประพฤติปฏิบัติต้นเหตุให้มันพอ ต่อไปก็จะส่งจิตใจของเขาไปอีก อันนี้เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องนำไปค้นคิดพินิจพิจารณาเบิ่งเอา ผู้ใดอยากอยู่โลกเมื่อใดก็ไป สร้างเอามันไม่เหตุอยู่หรอกผลมันก็ปรากฏเกิดขึ้น ผู้ใดไผอยากไปอยู่นรกก็ได้ไปอยู่ ไปเป็นเปรตก็ได้เป็นอสุรกายก็ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ไม่ผู้ห้าม ว่าจะสร้างเหตุพ่อไปได้รถ ถ้าอยากมาเป็นคนก็สร้างให้ซะมันเต็มที่ให้เป็นคนสมบูรณ์ มันเป็นคนบ่สมประกอบก็ยากขึ้นกัน แม้แต่ร่างกายก็สมประกอบจิตใจก็ปั๊มปั๊มเพ้อเพ้อเป็น บ้าใบบอดหนวกเสียชีวิตเป็นมนุษย์ไปหมด ถ้าเป็นคนโดยสมบูรณ์แบบ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมะจังโมเฮานี่นะว่า มีโชคหลาย พระพุทธองค์พระเจ้า กล่าวไว้เป็นพระสิทธิวคิโชมนุสสปฏิลาโภ ผู้ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อยู่เป็นคนที่มีโชคลาภใหญ่โตมโหฬาร สร้างอะไรได้หมด อยากไปสวรรค์ก็ได้อยากไปพรหมโลกก็ได้อยากไปพระนิพพานก็ได้ อยากไปในโลกขั้นต่ำก็ได้ ไม่ได้ขัดข้องเพราะว่าเป็นโลกขั้นกลางเรียกว่าเป็นทางแยกหลายร้อยแพร่ง สิไปทางใดได้หมด แต่แล้วโดยมากคนมักสิไปทางต่ำได้หลายบ่มักขึ้นสูง ไปนรกให้จักหลายต่อหลายซะแล้วคนว่า อันเรานี่เป็นหน้าที่ของทุกคนที่ตัดสินตัวเจ้าของเองเป็นของเฉพาะตน ปัญญาปัจจตังเป็นของเฉพาะตนนี่คนอื่นชี้แนะแนวทางแล้วเฮาว่าประพฤติปฏิบัติก็ไปบ่ได้ เพราะของเรานี่มันเกิดจากเหตุคือการกระทำเฮาทำเอาเอง หมู่บ้าใบบอดหนวกเสียชีวิตเพียงมนุษย์อย่างที่กล่าวมาแล้วอันนั้นก็เฮาทำของเฮาเองไม่ผู้ใดมาทำให้ พ่อแม่ก็บ่อยากให้เป็นญาติพี่น้องก็บ่อยากให้เป็น เทวดาอินทร์พรหมเพิ่นก็บ่อยากให้เป็นแต่เจ้าของทางทำเองก็ได้รับกรรม กรรมตัวนั้นล่ะ ก็เลยมาปรากฏเกิดขึ้น เป็นคน บ่สมประกอบ แต่สำหรับพระพุทธองค์เพิ่น เพิ่นบ่ได้เพิ่นพิจารณาเห็นหมดสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นถึงแม้ว่าสิได้เป็นกษัตริย์สิได้เป็นพญาจักรพรรดิธิราชเพิ่นก็บ่ยอมรับ ออกบำเพ็ญพจน์พรหมจรรย์ประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้น ในด้านจิตใจของเพิ่นสอนจิตใจอย่างเดียว สอนมาจะกลับจะกันก็สิได้ อันนี้ขอให้บรรดาพวกเขาจงคิดจังสั้น ฉะนั้นกิจกรรมที่เรามาทำในวันนี้ก็นับว่าเป็นคุณงามความดีชิ้นหนึ่ง เพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณผู้คนที่มีคุณเป็นคนมีกตะกตัญญูกตเวที เป็นคนมีคารวะธรรมเคารพต่อผู้ที่ควรเคารพ เคารพต่อวัดว่าศาสนาก็นับว่าได้ชิ้นหนึ่ง แต่ว่าถ้าหากทุ่มเทลงในการประพฤติปฏิบัติมากไปกว่านี้ก็จะยิ่งยิ่งจะได้สูงขึ้นไปตามลำดับ นี่ละสามารถแนะนำมาเพราะเป็นแนวทาง ต่อจากนี้ไปก็ขอให้บรรดาทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ